นี่ก็เดินทางมาถึง อำเภอ พนมไพรนะ วันนี้มาส่งยายส่งยายคุณยายเลื่อน นะมาส่งคุณยายเลื่อนมาอยู่บ้าน อ่า อ่าลูกลูกหลานๆก็มาส่ง อัฐิของ ท่าน อ่านะครับมีแต่ลูกลูกหลานๆทั้งนั้นเลยมาส่งอาทิตย์ อ่า อ่าอันนี้ลูกชายล่ะ
คุยกับไฟ
อ่ารวมญาติพอดีวันนี้วันที่สิบสามเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสงกรานต์พอดี อ่ามาส่ง
บ่แล้ว
อัฐิ ของคุณยายเลื่อน
พอโทษ พอสั่งน้ำเขาแล้วสิไปขา
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวก็จะไปวัดกันแล้วก็จะทำกับข้งกับข้าวไปถวายพระ
ตีสามอีก
ทำบุญจะเอาอัฐิ ของคุณแม่เลื่อน ไปเข้า ที่วัด นะครับ ลูกๆหลานๆก็เดินทางมาถึงกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ศรัทธา ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้มาร่วมงานบุญ ผู้ว่ามาจากทางใกล้ทางไกลก็ดี
เบาเบาเป็นนางขันบันไดอัน
ให้มารับ
เออ
บังนั่งหุ่มไป
ของ ผู้ว่า
มือนี่มือล้มญาติพายาย
ตั้งใจ มามอบให้กับพี่น้อง
เอาเอาไม่เงี้ยเลี่ยนมาส่งบ้าน
ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ
มาส่งเล่ากับบ้าน
ในการแจกทานอาหารทาน
บ้านข้ออำเภอพนมไพรจังหวัด
เป็นบุญอันยิ่งใหญ่
ร้อยเอ็ด
ผู้ให้ ให้สุขใจผู้ได้รับก็ดี
เออ
มาธิกา บางสกุล เพื่อ
อันนี้จะเป็นพิธีเอากระดูกเข้าธาตุนะฮะ คุณแม่เลี่ยน นะ ลูกๆก็รวมตัวกันก็วันนี้ก็จะมาเป็นรดน้ำดำหัวอันนี้จะเป็นรดน้ำกระดูกจะเอากระดูกเข้าอัฐิ อ่ะเอาไปอยู่ในที่ธาตุ อ่ะจะอยู่ที่ธาตุโน้น อ่ะจะเป็นกำแพง ตรงนี้จะเป็นวัดของหลวงปู่สุดนะครับ ต้นกำเนิดของวัดหลวงปู่สุด วัดกาหลงปกติแต่ก่อนแต่ก่อนต้นกำเนิดก็อยู่ที่บ้านค้ออำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ท่านไปมรณภาพอยู่ที่ วัดกาหลงที่สมุทรสาคร นะหลวงปู่สุดที่ใหญ่ที่สุดที่เขาทำ ปั้นรูปนั่นอยู่ที่นู่นนะครับ เนี่ยต้นกำเนิดของท่านก็อยู่ตรงนี้แหละ ที่วัด บ้านค้อ อำเภอ พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้ลูกๆก็จะเอากระดูกเข้าอัฐิอ่า อ่าปีใหม่สงกรานต์ก็จะรดน้ำกระดูก อ่าลูกๆก็นำกระดูกอัฐิเข้าอัฐิ อ่ามาอยู่บ้าน เกิดของท่านนะครับ อ่า ลูกๆหลานๆก็ได้โอกาสดี รวมญาติกัน นะครับ
ใช่ละบ่นี่
ถ่ายแล้ว
ต้นโพนี่
อืม
มันสิมีปลายแหลมเนี่ยเห็นปะ
ต้นโพธิ์
สีมหาโพธิ์
เออต้นโพธิ์ต้น หายากเลยต้นโพธิ์บ่ได้เกิดที่ซัวได้เกิดอยู่น้ำวัดเลย
แต่เพิ่นเอามาจากอินเดีย
เออนี่นะ นั่นแหละเออ
เนี่ยใบปลายใบแหลมแหลม
นั่นแหละ พี่พี่ชายใหญ่คนโต พาน้องๆพา ลูกๆหลานๆมาทำเป็นพิธี อ่า อ่า นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเสร็จพิธี อ่า
เราไปแบบเบิดห่วงคักเนาะไปแบบมีความสุขไปแบบสุขใจกายสบายใจเบิดห่วงปล่อยว่างแล้วจังซี้นะ
เอากระดูกของท่านเข้า โบสถ์เข้าอัฐิ เป็นอนุรักษ์
เราไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์แล้ว
อ่าตกมา ประจำปีท่านก็จะเขาก็จะลูกๆหลานๆก็จะมารดน้ำดำหัวท่านอยู่ปกติเหมือนเดิม อ่าคุณแม่เลี้ยน อ่าครับเสร็จพิธีแล้วนะครับ อืม